น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมองพ่อโจขาดมากเลยนะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากการกล่าวให้กำลังใจศิลปินที่มาออดิชั่นวงสาวน้อย หากท้อก็ให้ดูพ่อโจเป็นแบบอย่าง ขนาดหัวหน้าวงก็ยังคงทำงานหนักและยังคงสรรสร้างเพื่อองค์กร ได้ยินแบบนี้ในฐานะ เอฟ ซี ก็รู้สึกซึ้งใจสำหรับทัศนคติของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สำหรับหนูเนาะค่ะเนาะคือก็อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะที่มาออดิชั่นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะทุกคนน่ะมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้สิ่งเดียวคือ อยากมีเงิน อยากมีงาน อยากเฮ็ดให้ครอบครัวสุขสบายแม่นบ่ค่ะ แล้วก็คือหนูอยากให้ทุกคนนั่นสู้เอาคันผู้ใดได้มาอยู่ในครอบครัวสาวน้อย เพราะว่าพ่อพ่อผู้พาเฮาเฮ็ดสร้างอีหลีนี่ เพิ่นแฮงเฮ็ดงานหนักกว่าเฮาอีกค่ะ คนคนนี้ล่ะค่ะ
เห็น
ที่พาเฮาสร้างพาเฮาเฮ็ดพาเฮาหา
แม่น
ทุกมื้อนี้ล่ะก็มีมีทุกอย่าง มีบ้านมีรถ มีสิ่งที่หนูอยากได้ ก็ย้อนว่าคนคนนี้ที่พาหนูหาผู้พาหนูสร้าง
ค่ะ
เพราะว่าหนูสิเจอมรสุมดราม่าหรือว่าพ่ออิหยังก็สร้าง ผู้นี้ล่ะที่อยู่เคียงข้างล่ะแล้วก็ครอบครัวล่ะค่ะ ที่อยู่เคียงข้าง ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยเด้อค่ะ เด้อที่ที่สนับสนุนหนูนะคะเนาะเพราะว่าหนูก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่บ่มียากจนอีหลีเลิกจากโรงเรียนกลับจากโรงเรียนก็คือไปเปิดหมวก
ค่ะ อืม
บางมื้ออาจสิได้แค่ร้อยสองร้อยจังซี่พอประทังชีวิตพอประทังได้มีกับข้าวมีน้ำมีอิหยังกินนะสิไหมคะแต่ว่าตอนนั้นคือมันก็จนอีหลีหนูก็ต้องสู้ไหมคะเพราะว่าความจนความจนมันอยู่นำเฮาตลอดเด้ค่ะ
ความจนมันน่ากลัวเนาะอุ๋งอิ๋งเนาะ
แมน ใหญ่ให้ทุกคนสู้บ่ว่าสิพออิหยังก็สู้ค่ะ สู้เอาเฮาลุยเลยค่ะ เจอปัญหาอิหยังก็คือย่างต่ำมันโหลด อย่าไปย่านมัน มันก็แค่ปัญหาซื่อๆมันบ่ได้เฮ็ดให้เฮาตายเด้อค่ะ
ค่ะ
เรื่องพวกปัญหาอิหยังนี้
แม่น แม่นค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนครับ วันนี้มีการออดิชั่นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เพื่อที่จะคัดสรรศิลปินมากหน้าหลายตาเข้าสู่องค์กร ซึ่งก็ได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ ก็จะมีหลายๆคนที่เรียกได้ว่าเข้าตาบอสโจโยมานิน แล้วก็คณะกรรมการอีกหลายๆท่านด้วยกัน ไม่ว่าจะมาจากสายบุรีรัมย์สายขอนแก่น หรือแม้กระทั่งสายศรีสะเกษเอง อายุ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ว่ากันไปครับ ที่เรียกได้ว่ามีเล็งๆไว้เข้าตาหลายคนด้วยกัน ก็แสดงความยินดีกับศิลปินที่จะได้ร่วมกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ล่วงหน้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ขอให้ สู้และอดทนมานะ ซึ่งแน่นอนครับประเด็นวันนี้นนท์ก็อยากจะหยิบยกประเด็นในเรื่องของแรงบันดาลใจนั่นแหละครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะสามารถพูดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินมากหน้าหลายตาได้ขนาดนี้แน่นอนครับการเปิดหัวมาตั้งแต่ช่วงออดิชั่นช่วงแรกๆเนาะก็จะมีศิลปินที่ขึ้นมากล่าวสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินน้องใหม่ที่เข้ามาออดิชั่นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พี่หมิวรัชดาพรนั่นแหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเปิดมาด้วยคำว่าหนูอาจจะพูดไม่เก่งนะคะแต่แน่นอนครับหลังจากที่ได้ยินน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดแล้วเชื่อว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยก็น่าจะมีความซึ้งใจไปตามๆกันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดไว้ดีมากครับถ้าทำให้นนท์จับใจความได้คร่าวๆนั่นก็คือเป็นการพูดส่งกำลังใจให้กับพี่ๆศิลปินน้องๆศิลปินที่เข้ามาออดิชั่นนั่นแหละครับว่าให้สู้เอาอดทนเอาไม่ว่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรก็ให้ชนไปเลยให้ฝ่าฟันไปเลยไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยโดยยกพ่อโจนี่แหละครับขึ้นมาเป็นแบบอย่างก็บอกว่านี่แหละครับผู้ชายคนนี้ให้ดูไว้ว่าเขาทำงานหนักขนาดไหนไม่รู้ว่าเขาหลับบ้างหรือเปล่าหรือนอนบ้างพักผ่อนบ้างหรือเปล่าในขณะที่พวกเราเหนื่อยพวกเราท้อในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็โพสต์ดราม่าหลายๆอย่างเนาะถ้าเกิดว่าได้ยินได้เห็นกันมาในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาก็จะมีบางคนก็แอบดราม่าบางคนก็แอบเหนื่อยแอบท้อแอบโพสต์ตั้ง status อะไรกันไป แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมองแบบนี้ครับว่าพ่อโจยมนินทร์เนี่ยก็คือเอาถ้าเปรียบเทียบกันก็คือหัวหน้าวงก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นหัวหน้าวงแต่ก็คือเป็นคนที่ทำงานหนักมากและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมองพ่อโจอยู่ตลอดเวลาเชื่อว่าอย่างนั้นว่าแม้จะไม่ค่อยได้เจอกันแม้จะแซวว่าอุ๋งอาพ่อโจยมนินทร์ไม่ค่อยได้ใส่ใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่สุดท้ายแล้วลูกก็คือลูกครับก็มองพ่อโจน่าจะเป็นการส่งกำลังใจให้พ่อโจอยู่ตลอดเวลาเช่นกันแล้ววันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเปิดความในใจว่าพ่อโจยมนินทร์เนี่ยทำงานหนักมากทำงานเพื่อองค์กรหากศิลปินท้อแล้วก็ให้มองพ่อโจเป็นแบบอย่างขนาดเขาเป็นหัวหน้าวงเนี่ยเขาก็ยังนี่แหละครับสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ทำงานหนักเพื่อองค์กรเพื่อพวกเราทุกคนศิลปินทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวงเนี่ยปัญหาอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างก็หากท้อก็ อย่าถอยให้ชนมันไปเลยโดยยกตัวอย่างหนูเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยก็คือแบบว่าไม่มีมาก่อนก็คือเป็นคนที่บืนบกบืนบากเช่นกันก็คือลำบากมาก่อนนั่นแหละครับแล้วก็สู้เอาจริงๆมีมานะอดทนเอาจริงๆไม่ตอบโต้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนส่งผลให้นี่แหละครับมีบ้านมีรถมีอะไรหลายๆอย่างแล้วบอสโจ แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็บอกไว้แบบนี้เลยออกจากปากอุ๋งอิ๋งนะครับว่าความจริงแล้วอ่ะพ่อโจเนี่ยดันทุกคนจริงๆดันวงดันศิลปินวงสาวน้อยทุกคนจริงๆแต่ว่าจะดันในรูปแบบไหนหรือว่าอยู่ที่จังหวะของใครเนี่ยก็นี่แหละครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสเนาะ หากเราได้ดูภาพรวมจริงๆแล้วอ่ะคนนอกมองเข้าไปเนี่ยอาจจะบอกว่าทำไมดันแค่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมดันแค่ศิลปินเบอร์ใหญ่แล้วเบอร์รองๆเบอร์น้องๆเนี่ยทำไมถึงไม่ดันสักทีนึงทำไมถึงปล่อยให้อ่าปล่อยร้างทำไมถึงดองไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคนติดตามอยู่จริงๆติดตามทุกวันจริงๆเนี่ยพ่อโจเนี่ยมักจะมีโอกาสสำคัญหรือว่ามีโอกาสต่างๆที่ศิลปินคนนี้จะได้โอกาสนี้ศิลปินคนนี้จะต้องทำแบบนี้ซึ่งนั่นน่ะมองภาพบรรยากาศมาเนี่ยเอายกไว้ยกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้ คนละ step กันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือลูกสาวเนาะเขาจะออกเพลงให้วันละเพลงก็ได้มันก็แล้วแต่ feel เขาแต่ว่าถ้าเป็นศิลปินในภาพใหญ่ขององค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเรียกได้ว่าบอสโจยมนินทร์ให้ความสำคัญกับทุกคนนะไม่ได้บอกว่าเข้าข้างบอสโจยมนินทร์เป็นการพูดอวยกันนู่นนี่นั่นนั่นเป็นคนที่มองแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะเช่นกันเพราะว่าจะต้องบางที เอฟ ซี บางคนนะอาจจะแบบหัวรุนแรงจริงๆบางคนอาจจะบอกไม่เข้าใจว่าโอ้โหบอสโจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่นั่นอ่ะ ถอยหลังออกมาก้าวหนึ่งแล้วมองให้มันกว้างขึ้นว่าสรุปแล้วว่าผู้บริหารเขาทำอะไรยังไงซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำแบบนั้นเช่นกันถอยหลังเข้ามาก้าวหนึ่งแล้วก็มองว่าบอสโจทำอะไรอยู่ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พูดออกมาได้เต็มปากว่า พ่อโจเนี่ยดันทุกคนจริงๆขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสว่าใครจะมีความสามารถออกมาในรูปแบบไหนนี่แหละครับภาพรวมที่เกิดขึ้นก็เลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยประมวลว่าอย่าท้อให้สู้ให้มีกำลังใจในการทำงานหากท้อหากแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ไหวเนี่ยให้ดูบอสโจเป็นตัวอย่างว่าสุดท้ายแล้วเขาก็นี่แหละครับทำทุกอย่างเพื่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากให้ศิลปินเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยสู้ไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันแล้วก็สนุกไปกับงานเป็น ดี เอ็น เอ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ต้องนี่แหละครับ เข้ามาร่วมสรรสร้างกันนี่ก็คือทัศนคติของสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยให้การรักให้ความรักให้ความเอ็นดูอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละครับแน่นอนครับว่าน่อน ได้ยินความในใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก็ไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เช่นกันก็เพราะว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมองมองกว้างมากและมองขาดมากแล้วมองภาพรวมได้แบบสรุปจบ แม้จะบอกว่าหนูพูดไม่เก่งนะคะแต่ภายใน สองถึงสาม นาทีที่ได้มีโอกาสกล่าวเพื่อเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินที่เข้ามาร่วมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเข้ามาออดิชั่นเนี่ยมันทำให้นั่นอ่ะขนาดไม่ได้เป็นคนออดิชั่นเองยังรู้สึกว่าโอ้โหเด็กน้อยคนนี้ทัศนคติแบบดีมากแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะเข้ามาร่วมวงมากคือเป็นการกล่าวต้อนรับไกลๆว่าหากคุณเข้ามาแล้วอ่ะคุณก็คือครอบครัวนะอะไรประมาณนี้เป็นเพื่อเป็นการแบบส่งกำลังใจให้กันและแน่นอนครับ วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการสร้างสีสันในไลฟ์สดกันตลอด หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีการตอบโต้กับพี่ๆพ่อๆแม่ๆที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยได้อย่างดุเดือดแล้วก็ได้มี สาระบ้างไม่มีสาระบ้างตามภาษาน้องนั่นแหละครับแต่ก็ ถือว่าเป็นวาจาอีกวาจาหนึ่งที่กล่าวแล้วก็ต้องมีสะดุดกันบ้างแหละก็ต้องมีเขาเรียกอะไรอ่าคิดวิเคราะห์กันบ้างแหละว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเอาคนนี้จะต้องดูบ้างแหละว่าเขาโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่น้องก็ถือว่าสุดยอดมากจริงๆก็ไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อนะก็คือคนที่น้องบอกว่าจะเอาจะรับจะนู่นจะเนี่ยก็มีความสามารถจริงๆก็ถือว่านี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือส่วนหนึ่งขององค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วแล้วก็คือแสดงให้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมองพ่อโจอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ส่งกำลังใจให้พ่อโจอยู่ตลอดเวลามันถึงเป็นคำพูดคำนั้นออกมาว่านี่แหละครับให้ดูบอสโจบอสโจคือผู้สร้างบอสโจคือทำงานหนักเพื่อองค์กรแล้วก็คือให้โบดูบอสโจเป็นแบบอย่างนี่ก็คือคำพูดของสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้แหละครับมาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ